สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำอ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ณ โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา
อยากกินข้าวหลามอ่ะแถวไหนมีขายแบบที่มันอร่อยอร่อยมากอ่ะ
แถวบ้านเขา
จริงเหรอ จะอร่อยจริงหรือเปล่าอ่ะ
อร่อยดีแม่ทำอยู่
จริงอ่ะ หิว
เทศบาลตำบลปากไร่นะคะ และจริงๆ ตอนนี้พวกเรากำลังขี่อยู่ค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะมุ่งไปสู่ร้านเจ๊เป้าแห่งวงการข้าวหลามนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้อยู่กันที่หน้าร้านเจ๊เป้าแล้วนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะไปหาเจ๊เป้ากันนะคะ
สวัสดีค่ะเจ๊เป้า เจ๊เป้าคะร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วประมาณ20 ปี
อ๋อแล้วรายรับรายจ่ายของแต่ละวันนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำเป็นกะ ถ้ากะเที่ยงคืนก็ออก3-4 โมงเช้าก็200
วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันนะคะ 1. ข้าวเหนียว 2. ถั่วดำ 3. กระบอกไม้ไผ่ที่ตัดสำเร็จแล้วนะคะ การตัดกระบอกไม้ข้าวหลาม
ต่อไปนะคะคือเราจะไปดูวิธีการตัดไม้ข้าวหลามกันนะคะ มาดูดีกว่าค่ะว่าคุณลุงทำกันยังไงค่ะ คุณลุงคะสาธิตวิธีการทำให้หนูดูหน่อยค่ะ
นี่นะแล้วถ้าเราตัดทางตูดมันนี่ทำเป็นตูดมัน นี่ทำเป็นตูดมัน แล้วต้องดูขีดเป็นขีด ไว้
ก็จะมีขีดบอกเหรอคะ
นี่ครับต้องตูดบอกข้าวหลามอะ ตัดแค่นี้มันจะตกอยู่ตรงนี้นะเนี่ย นี่เห็นป่ะพอตัดนี้เสร็จแล้วนี่ก็เดินมานี่จะมีขีดนี้ อันนี้เป็นกระบอกมันนี่กระบอกไม้ไผ่เป็นกระบอกที่ใส่ข้าวหลาม จะยาวกันประมาณ เกือบเซนหรือ2 เซนเนี่ย
อ๋อคือมีเครื่องช่วยทุ่นแรงใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีวิธีมีขนาดบอกเราใช่ไหมคะ
ใช่
ขนาดไซส์อ๋อ
ใช่ครับใช่
ค่ะคุณลุงสาธิตได้เลยค่ะ
การกรอกข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพวกเราอยากจะทราบว่ากรอกข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ ต้องกรอกประมาณไหนอะคะ เต็มกระบอกเลยหรือว่ายังไงอะคะ
ตอนค่อนกระบอก
แล้ว
ค่อยๆโรย
อ๋อแบบแล้วถ้าเราจะใส่ถั่วดำอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปพร้อมกับข้าวเหนียวเลยหรือว่ายังไงอะคะ
ใส่ข้าวเหนียวใส่ถั่วดำขาวปนกับข้าวเหนียว
แล้วไอ้น้ำกะทิอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างอะคะ
น้ำตาลเกลือกะทิละลาย แล้วก็เทใส่
ผสมกันให้ได้ที่
แล้วเราต้องเอาไปเคี่ยวเอาไปต้ม
ไม่ต้องจ้ะไม่งั้นจะไม่หอมกะทิสด
แล้วกะทิที่ใช้ทุกวันนี้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิเราไปซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะ
กะทิสด
กะทิสด สั่งมาจาก ไปซื้อมาจากที่ทางใต้เลยมะพร้าวที่ใต้โดยตรงมะพร้าวใต้มันจะหอมมันกว่า
ที่บางกำ
ที่อำเภอบางระกำ ที่ว่าทางเหนือก็แล้วกัน
แล้วมันราคาสูงไหมคะ เราไปรับเขามาอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลูกละ10 กว่าบาท
แล้วทำไมไม่เลือกเอามะพร้าวแถวบ้านเราอะคะ
ไม่มันไม่หอม
การเผาข้าวหลาม
ป้าคะ นี่คือการเผาแบบไหนคะ
เผาแก๊ส
แล้วมันต่างกับวิธีการเผาถ่านแบบทั่วไปยังไงอะคะ
ก็วิธีเหมือนกันแหละปิ้งใช้เวลาชั่วโมงเดียวเหมือนกัน
อ๋อ แล้วเราจะดูยังไงคะว่าสุกหรือไม่สุกอะคะป้า
สุกหน้ามันจะแตกมัน แล้วบอกจะเรื่อง
อ๋อ
ด้วย ถ้าบอกใหญ่ก็2 ชั่วโมง
แล้วเราต้องหมั่นดูตลอดเวลาเลยหรือเปล่าคะ
ครึ่งชั่วโมงดูทีนึง
ดูทีนึง หนูขอดูหน่อยค่ะป้าคะ
ถ้าอย่างเงี้ยชั่วโมงนึงสุก แต่ครึ่งชั่วโมงดูที
การปอกเปลือกข้าวหลาม
เราจะปอกเปลือกข้าวหลามเนี้ยค่ะจะเอาออกปริมาณไหนคะลุง
เอาแก่ๆมันออก เวลานั้นเขาได้กินเขาได้บีบเนี่ยมันแตกไง
อ๋อ
เขาไม่ต้องใช้มีดฟัน
เอาเปลือกหนาๆออก พอเราจะกินก็คือเราจะกินได้เลยใช่ไหมคะ
บีบเลย
บีบเลย
ต้องใช้มีดผ่า
มัดปากข้าวหลาม
ข้าวหลามอ่ะมีกี่ขนาดคะมีกี่ไซส์ที่เราจะเอามานำมาขายค่ะ
โอ้ยหลายไซส์มากเลย แล้วแต่ มันมีทั้ง ไซส์6 บอก 50 5 บอก 50 4 บอก 50 3 บอก 50 2 บอก 50
วิธีการเก็บรักษาข้าวหลามนะคะ
ป้าคะแล้วข้าวหลามจะอยู่ได้ประมาณสักกี่วันคะ
ถ้าว่าธรรมดาอย่างนี้นะถ้าไปเอาไปไว้ธรรมดาอย่างนี้จะได้ประมาณ2 วันเพราะไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่ถ้าจะไว้นานๆคือจะไปต้องไปใส่ในตู้เย็นในช่องฟิตแล้วก็จะมาใช้อุ่นไมโครเวฟพวกอะไรก็จะกินได้เป็นเดือน จะได้เป็นนาน
เราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าของเจ๊เป้ากันนะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะมีลูกค้ามาซื้อข้าวหลามของเจ๊เป้าแล้วค่ะ
เราจะมาสอบถามว่าเขาติดใจรสชาติอะไรกันถึงทำให้ ข้าวหลามได้ขายดีกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า หนูขอถามหน่อยนะคะ คุณป้าซื้อข้าวหลามเนี่ยซื้อบ่อยไหมคะ
แล้วรสชาติของข้าวหลามนี่เป็นยังไงบ้างคะ นะคะข้าวหลามเจ๊เป้าทำใหม่สดทุกวัน มีทั้งถั่วดำและไส้สังขยานะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาชิม รสชาติข้าวหลามของเจ๊เป้าว่าจะอร่อย อย่างที่เจ๊เป้าเคยเชิญชวนจริงหรือไม่ ร้านเจ๊เป้าตั้งอยู่ที่ตำบลปากแรด อยู่ตรงข้ามกับหน้าป้อมตำรวจปากแรดนะคะอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เจ๊เป้าขอรับประกันคุณภาพความอร่อยของข้าวหลามนะคะ ว่าทำใหม่สดทุกวันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกขาวๆตอนเผามันดำเป็นบอกข้าวหลามกินลำเต็มปุ่ม ของกินสมัยรุ่นปู่รุ่นลุงบอกยาวเหนียวนุ่มอุ่นเหนียวใหญ่ยาวพูดถึงข้าวหลามกินแล้วมีพลังบอกยาวบอกสั้นอย่าไปหวั่นเลยน้องสาวล้ำเหมือนกันถึงบอกสั้นบอกยาวข้าวหลามบอกขาวกินแล้วจะฟิตมีแหง กินข้าวหลามไอ้เลยแหงดีมันชื่นชีวีมีเรี่ยวมีแรงกินข้าวหลามไอ้เลยแข็งแรงเมียจนพอระแวงว่าแขนยังแข็งเกอะเดอะเดอะลองกินข้าวหลามของไอ้ปอใจ กินแล้วสบายร่างกายมันคึก มันม่วนใจตั้งในอึกนึกค่ำค่ำดึกดึกจะนึกถึงกับข้าวหลาม บอกขาวขาวตอนเผามันดำเป็นบอกข้าวหลามกินลำเต็มปุ่ม ของกินสมัยรุ่นปู่รุ่นลุง